มัด ไม่นานจะมีไปด้วย
ทีนี้
อยู่ไม่นานไม่ใช่หนาว ก็ไม่รู้มันอย่างนั้น
ไม่ไกลดื้อนะ
ฮะ ดิด
ไอ้นั่น
เดินมาเดี๋ยวอาจารย์เล่นแล้ว
อ๋อ
อูดนัดแต่ว่าอูด
โดดร้อยเลย
แต่เล่นดูฟังนัดแล้วกูดูฟังเลย
เนี่ย
ดูฟังนัดจะละ
มันเด็กดีอยู่
ถึงรู้ไหมนะบีเตอร์กับดีก็โมลีกันก็เลยยังไงเลย
ครับ บางทีมันตีกว้างบายใจนะ
แต่ว่า กูดจะลาดกูดเนี่ยเลยนะเมื่อตำมันนอนนั้นตำโอ้ ยีรายุกยิกยิกยกตีตีตี
<laughs>
นี่เรามีลาบบบเรืออยู่นี่ น่าจะตาย
อ๋อ ว่าใจบินล่ามากเองนะ
ล่าว่าฟักเลยอะไรจ้าอันนั้นยิกโรกมาเดี๋ยวโรกมาก็โรกมาติดต้นยางนั้น
แต่ช่วยกันนะบัดนี้นะเบกนะกลงนะนี่บังมันนี่ผมมาช่วย
ช่วย แต่ว่ามันร้อนร้อนมากเลย
มาแล้ว
โอ้โหร้อนเลย
ลมไม่ลงกันนะ
นะ ไม่มาลำปนี้ตานี่มันบังอักมันนี่มันบนหลังคากันอุดเลย แต่กับเราอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่กิเลนี่ลมมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ก้าวมาตึงรู้ทุกโรนจริงกันเดี๋ยว
มัน
ราชา ราชาโอ้ยราชาอันนี้มา ราชามานี่ลงมานี่มันยิงเลยราชา มันไม่ออกมาเดินเล่นเหมือนเจ้ามอสโกเลย มอสโก มอสโกอะมอสโกเอ้ยดูนะโอ้ยดู โอ้ยก็เตรียมจุ่มโจมตีครับทุกคนก็เตรียมจุ่มโจมตีครับ ก็เตรียมจุ่มโจมตีครับ อ่ะหยุดเลยหยุดเลย จับจมูกก่อนจับจมูกก่อนจับจมูกก่อน จับจมูกไปตีมือเดี๋ยวปตีเปี้ยเลยนี่ คือเราจะให้เขาดมมือก่อนนะให้ดมมือ อย่าเล่นแบบนั้น นะจับจมูกก่อนนั่นดูมันยิง เมื่อก่อนนี่อยู่สมอลเลตนี่โอ้ยไอ้จกพุงไอ้เกาคางอะไรเรียบร้อย พอมาอยู่กรงใหญ่แบบแหม เป็นนักเลงขึ้นทันทีพอมาอยู่กรงใหญ่แบบประมาณพี่ผมโตแล้วนุชผมโตแล้วไม่ต้องมายุ่งกับผม เฮ้ยไปหาหนูราชาดีกว่า โอ้นี่ดูบุงบุงทุกคน มอสโกดูบุงบุง มันก็บอกอะไรบุงบุงวะนุช มาดูราชาราชาทำอะไรลูก ราชาจ๋า ราชาทำอะไรลูก ราชาทำอะไรครับ อ๋อฉี่น่าจะฉี่ นี่ราชาฉี่แล้วทุกคน วันนี้มาเจอหนูราชา กับหนูไคโล ผู้น่ารักหนูดูหนุ่มไคโลทุกคน สนุกเขาใหญ่ละ นี่ดูนั่งรอแบบพี่ต๊อด นี่คือผู้สืบทอด ทายาทความหล่อแบบไม่ หล่อแบบไม่เกรงใจใคร ผมจะรอแบบพี่ต๊อดครับ เพราะผมแอบดูพี่ต๊อดตรงนี้ทุกวันนี่พี่ต๊อดอยู่ข้างหลังครับพี่ต๊อดก้ากับออดก้าอยู่เนี่ย ออดก้าต๊อดก้าอยู่ข้างหลังตรงนี้ ดูเหมือนรู้เรื่องเหมือนรู้เรื่อง เหมือนรู้เรื่อง ไหนโชว์ความหล่อหน่อยลูกโชว์ความหล่อให้กล้องดูหน่อย มอสโกบอกผมหล่ออยู่แล้วผมไม่ต้องโชว์ นี่ผมอยู่เฉยๆเองนะ <laughs> จับจมูกก่อนจับจมูกจับจมูก มือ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  มือ กวาทันที ไอ้บักคำน้อย น่ารักน่ารักมากมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหก็แอบซุ่มโจมตีแล้วก็แอบซุ่มโจมตีอีกนะ คือเราเวลาเขาทำพฤติกรรมแบบแอบซุ่มโจมตีนี่เราต้องดุเขา ต้องเปี้ยเขาต้องเปี้ยเขาแบบนี้เปี้ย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 ให้เขารู้ว่า ไม่สมควรทำ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนั้นตั้งแต่ เด็กๆไปเนี่ยพอใหญ่นะมันจะ แก้ไม่หายครับ ก็จะพยายามทำแบบนั้นตลอดเพราะว่าก็คือเขาก็ยังมีสัญชาตญาณเล็กน้อยแหละครับ ไปดูไปหาพี่ราชาเลย โอ้ยตกใจตกใจเล็งตกใจตกใจนี่ไปหาพี่ราชาแล้วไปหาเมียในอนาคตไปลูกไป เอาเยี่ยวที่เดิม มันชอบเบียร์ตรงนี้จังวะ
ฟาดเลยนะ
ราชาก็เยี่ยวตรงนี้อย่างเดียว
หนังเลยถึงอันช่องอื่นเลย
ดูทำหน้าชีทำหน้าชี ดูเด็กทำหน้าชีหน่อย แอบส่องพี่ต๊อดด้วยป่ะแอบส่องพี่ต๊อดอ่ะ
ถึงจะปวดจะเจ็ดไปดิ้นนี่
<laughs> ยิ้มแล้วเลยนะ เฮ้ยฉี่นานจังวะ มาโก หมดตัวแล้วไหมลูก
กินน้ำเยอะ
<laughs>
น้ำนัดหนังอยู่
หลับด้วยป่ะเนี่ย มันจะหลับแล้วเนี่ย
ยี่เลยหน้าเลยนะบอกว่า
<laughs> ทำตากุบลิบกุบลิบ
ทีนี้ก็มาถึงบทหน้าสุดแล้วก็ยิ้ม
<laughs>
คนภาวนา
ไป บอกไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเวียนอยู่ตรงนี้เวียนนี้มาขึ้นมาได้ปะ
อย่าเล่นเหยี่ยวนะเว้ยเฮ้ย
ไม่เหนื่อยเลย
มา <laughs> แล้ว
กลาง
อ๋อ คือเล่นเล่นเล่นไอ้นู่นไม่ลงนะลึกนะ
เล่นเลยเล่น มันสไตล์โก้เลยนะมันเหมือนนู่นมันนี่
อ๋อ นี่ครับมอดโคชอบเล่นน้ำในนี้เพราะว่าในนู้นมันยังลึกอยู่ลงไม่ได้ <laughs> คือมันลงได้ผมว่านะ
ลงไปได้ตอนนึงเอามือเลือแต่นู่นมือเลือเลย
นี่คืออ่างเล่นน้ำของ
เดี๋ยวน่ากลัวนะตัวนี้ถ้าลงไปแล้วมันโอกาสที่ว่าขึ้นหน่อยนะ
พี่มอสโก
สูงยัง
ลวดแน่นอนอยู่ในน้ำนะ เหมือนขี้เลย
ราชาให้ลงเลยแต่ยุ่ยว่า
<laughs>
โอ้หนาเดือดจัดจ้านนี่
ครับ
ไม่ต้องเลยนะอย่ามาเล่น
นี่จะมาเล่นชีจะมาเล่นชีจะมาเล่นชี นี่ป้าป้าป้า
ไปเลยไป
ป้าป้าเอ็ก
เล่นไม่เล่น
ป้าป้าเอ็กป้าป้าเอ็กไปอ้ามไว้ก่อน เดี๋ยวสกปรก เอ๊ ดาวเด่นของเราทำไมเงียบจังเลยว่าวันนี้ ราชา จังไหนนี่ลูกนี่ ไม่อยู่กี่การอยู่กี่รอบเลยนะ ราชาอยู่แต่ตรงนี้เว้ย สงสัยยังไม่ร้อน ราชาบอกนี่คือที่ประจำของหนูคือเสือเนี่ยมันจะมีที่ประจำมาทุกคน ถ้ามันนอนตรงไหนมันก็จะนอนตรงนั้นแหละ โอ้โหดูว่าตัวใหญ่มากพอย้ายมาอยู่กรงใหญ่นี้ราชาตัวยาวเร็วมากดู แต่งสวยแต่เช้าครับแต่งสวยแต่เช้า โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยทักทายทักทาย ชวนพี่ราชาเล่นหน่อยลูกโอ้ยดูเขาอ้อนกันดูเขาอ้อนกัน น่ารักแอบแบ๊ว น่ารักแอบแบ๊ว น่าดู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 โอ้ยมีเลียคงเลียขนให้ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ เลียแป๊บเดียว ที่เหลือกัดคอ เมื่อเช้าฝนตกนะฝนตกเล็กน้อย แต่งขนให้สะอาดด้วย เดี๋ยวจะไม่สวยเดี๋ยวจะไม่หล่อ เหมือนแมวนะครับมันเป็นเจ้าสำอางนิดเล็กน้อย ป้าป้าเอ็กไปแล้วป้าป้าเอ็กไปแล้ว อ่ะให้เด็กๆเขา เลียขนแต่งหล่อแต่งสวยกันไปดีกว่าผม